พวกเราเป็นแค่นักเรียนนี่ครับอาจารย์
พวกคุณกำลังจะเป็นนิสิตนักศึกษาครับคุณชม ผมจะวิ่งเต้นกระทรวง ขอให้มีการสอนวิชาครูถึงระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก เหมือนที่เมืองนอก
ฮะอาจารย์ว่ายังไงนะครับอาจารย์
อะไรนะครับอาจารย์
มันเหลือเชื่อใช่ไหม
โอ้
แต่ถ้าผมทำสำเร็จ
โห
พวกคุณที่เรียกรุ่นเทครับ ถ้าผมทำสำเร็จ พวกคุณที่เรียกรุ่นแสนเอ้ครับ พวกคุณที่เรียกรุ่นแสนแสบ หากใครเรียก
ใครเรียนต่อ
ต่อใครเรียนต่อ ชั้นปีที่หกและเจ็ด
ที่จริงมันจะเป็นเรียนหรือเปล่าครับเนี่ยพวกคุณที่เรียนรุ่นแสนแสบอะฮะ เรียก
เรียกใช่เขาเรียกว่ารุ่นแสนแสบ
เรียก เรียก
อ่าเป็นชื่อรุ่นนะเป็นชื่อรุ่น
เรียก พวกคุณที่เรียก
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าผมทำสำเร็จนะฮะพวกคุณที่เรียกรุ่นแสนแสบ
ครับ รุ่นแรกๆเออ ครับ
หากใครเรียนต่อชั้นปีที่หกที่เจ็ดก็จะได้เป็นครูปริญญา
อืม ครับ
อ่าแต่ถ้าผมทำสำเร็จ
อืม เอานะ ครับ แต่ถ้าผมสำแต่ถ้าผมทำสำเร็จ พวกคุณที่เรียกรุ่นแสนแสบ หากใครเรียนต่อชั้นปีที่หกและที่เจ็ดจะได้ปริญญาครูเทคครับ หากใครเรียนต่อชั้นปีที่หก